สวัสดีครับ มาพ้อกับจ่าคิดคนโก้ เที่ยวบ้านป่า มีเทปไว้หน้า เงินใช้ก็บ่มี <laughs> บ่ต้องอีหยังหลายเลยมื้อนี้ บ่มีแนวกิน จักสิเอาหยังมากินวะ เฮ็ดคลิปซื้อของกินดีๆ กะแล้ว หยังกะแล้ว มีเบิ่งเอาสิละ ง่ายๆ ปลากระป๋อง ปลากระป๋องหัวหน้า โอ้ย ง่ายหลาย นี่ปลากระป๋องมันเปิด เปิดก่อน มา เปิดปลากระป๋อง ง่ายๆ เฮ็ดคลิปง่ายๆ นี่ เท นี่ บัดนี้เฮาก็เอาน้ำปลาปาดนี่ น้ำปลาล้างขวดมันใส่ ช่วยกันหน่อยบ่ เห็นบ่ พอใส่เสร็จแล้วก็ นี่ คนๆ จักหน่อย ใส่บักนาว อันนี้บักนาวแบบบักนาว บักนาวต้นใหญ่ เกิดบักนาวหยังเนาะ บักนาวบ้านสมัยแต่ก่อนนะ นี่ ไป มักส้มหลายใส่หลาย มักส้มน้อย แล้วแต่ ใครอยากใส่ได้ก็ใส่เอา ไป ข้อยมักส้ม ใส่โอมามิแหน่หน่อยนึง พริกผง พริกผงใส่มันหอมซื่อๆ เอ้า เดี๋ยวสิกบพริกหน่วยเอาอยู่ แล้วแต่สูตรไผสูตรมันนะครับ ก็ง่ายๆ แหละ กินแบบ กินแบบง่ายๆ ครับ คิดบ่ออก คิดบ่ออก กินหยังแต่ละมื้อปวดสมอง <laughs> อยากกินปลากระป๋องแล้วน่ะ มา บ่ต้องบ่หลายดอก เปลืองน้ำลาย ตามธรรมเนียม เติมยาแก้คาวก่อน บ่ได้ ไม่ได้ แก้คาว เฮ้ย ฮ้อนท้องยาวเลย โอ้ ฮ้อนท้องยาวเลย มา คำแรก มื้อนี้ขออนุญาตใส่มือนะครับ นี่ นี่ โอ้โห มันหนาสิหมดไม่หยังดอก ลอยลอยลอยติ พริกหน่วยครับ ครบไปเลย ผมเผ็ดหลาย ฮะ เอ้ย
ลอยลอยลอย
อร่อยแล้ว มันไม่อร่อยเพราะคนมานั่งกวนนี่แหละ ใช่ มาครับ ปลากระป๋องก็ง่ายสุด ขวง ผักมีสี่ใบก็มีเท่าเห็นละ ผักขะแยง ตักแจ่วจังใดมั่วหมดละตอนนี้ ร้องเพลงพ่อฟังหน่อยลูก อู้ ม่วนเลย คนร้องเพลงให้ฟังมานี่ มะเขือคืน พูดลูก เออ มะเขือคืน อันนี้ก็มีป่นอยู่เลยครับ นี่ไม่ต้องโยนลูก อย่าโยนลูก นั่งตรงนี้นี่ มา อู้
อร่อย
อร่อย อร่อย มันหวยคนนั่งข้างๆ จริงนะ จะกินข้าวแซ่บๆ แต่ละมื้อนี่ก็ยาก อร่อย
อร่อย
หมากพริกหน่วย ปลากระป๋อง อู้ มาตรฐานให้เลยครับ หมากหอมบัว แซ่บ มันต้องกินเกลือแซ่บด้วยปลากระป๋อง ขบพริกหน่วยครับ แจ่วผักแยงเบิ่ง หมากส้มหม้อก็มีเลย <laughs> มั่วอีกชีวิต จ้า จ้า พ่อกินเลยลูก หมากส้มหม้อปลากระป๋อง เออ มั่วบ่ละข่อย มะนาวเลยบ่ลูก มานี่ลูก มานั่งข้างหลังพ่อเลย จ้า มา กูสิป้อนบ่ พริกหน่วย เอาอะไรพ่อกินอ่ะ หวาน จ้า สำหรับกับข้าวสิ้นคิดมื้อนี้ ปลากระป๋อง ก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับ ผู้ติดตามจ่าคิดคนโก้ แล้วก็เพจกินๆ ไปๆ นะครับ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ฝากแน่ครับ ขอบคุณครับ